ติดตามทางช่อง YouTube ครับ ที่ผมออนทัวร์เด้อ วันนะครับพี่น้องอ่ะ ลุยต่อครับ สาวเหลเดี๋ยวรอบต่อไปเด้อ
ดี เจ ที อี แซด Music
ขอบคุณครับขอบคุณพี่สายเนาะ <laughs> ขอบคุณพี่น้องสุขทุกคนนะครับวันนี้ในด้านภาพยนตร์ครับมีภาพยนตร์ใหม่ๆให้ท่านชมนะครับก่อน YouTube ก่อนโรงเอ้ยหลังโรงเนาะ เดี๋ยวหลังจากจบเพลงนี้ก็ขออนุญาตสักแป๊บหนึ่งครับ ดิ้นรอสักครู่เนอะ มีท่านเจ้าภาพประชาสัมพันธ์อะไรเล็กน้อยๆเกี่ยวกับงานนี้ด้วยนะครับอาเรียนเชิญครับ กับนิคมออนทัวร์ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ร่วมสนุกกันนะครับวันนี้เราฉายกันโต้รุ่งครับ
ให้ผู้สาวหน้าเวทีแล้วกันครับผมครับ เดี๋ยวเฝ้าหนีไปใช้ครับเดี๋ยวเข้ามา แล้วไงครับ ใจจังลำเจอแม่ห่างมาจากเต็มตาหลอดนั้นนาอายุเอาไว้บังเอิญสาวสองหน้าตาท่าทางก็เทและมีเสน่ห์เป็นของของเดิมที่เคยครอบครองมาไปให้น้องมาได้ไงกัน ของคนเดิมก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน อยากจันแล้วก็จับจริงใจมองใจแล้วก็ดูพอกันปืนไฟคงไหลแหลกล้านนาไปนะพันรั่วพันไหลดีแม่ข้างมหาเสน่ห์ที่กว่าสาวๆนักเรียนหมอ โอ้น้อยคือบ่จอจังสาวแม่ห่างคนงามคนแม่เอ้ยเคยมีแฟน ตามธรรมดาคือแนวทางกันคือเคยแบวเคยมอนก็บ่ปากเป็นตาหาทำให้ทำได้ไหมก็บ่ฟังได้น้องเอ่ยไอ้บังเสยแม่ข้าคนไทย สบายใจเย็นใจผมได้ดีโอ้ยสวยเป็นทบดวงกับผู้ในน้อได้ยินแล้วเป็นแม่ห่างก็บ่ได้ห่างคือการพอตกการก็บ่บักพอเลยน้อที่เลยนิยมนิยมนิยมที่แสนนิยมอยากได้อยากรู้อยากลองอยากลองให้ผู้สะสมแม่ห่างก็ชอบตาผมไม่ได้เวลาซะแล้วแก้วตาเวลาที่ผ่านมาเราเป็นปัญหาได้เลย ปัญหาบอกอีบอกที่ปัญหา คำเอ่ยของสาวแม่ห่างกันนางที่ดาวดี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 ต้องหาทางที่ดีดีต้องหาความไปถึงจอถึงจอเอาจอจอจอถึงจอถึงจอถึงจอจอจอดูมันไงมาคนละลานตามันบ่หาลามันบ่หายังคอยน้องที่อยากร่วมชีวิตกับแม่ห่างสันแล้ว ถึงจอเอาจอจอ โอ้ลูกสาวแม่วันนี้เกิดแล้วเนี่ย